สวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft กันนั่นเองนะครับ ซึ่งในวันนี้เราก็ไม่ได้มาเล่นคนเดียวนะครับ เรามาเล่นกับใคร
น้องเจแปนอันนี้หนูใช้เทคนิควิ่งเร็ว
เด็กแปน
กด2ทีการพุ่งไป
<laughs> วิ่งไววิ่งไวโอเคไปเริ่มจากความคลาสสิกก่อนมาไป
ไปตัดไม้
ตัดไม้ ตัดไม้โอเคไม่ตีแล้วเดี๋ยวแบนตายเดี๋ยวแบนตายไปก็คลาสสิกของ Minecraft เลยนะครับ ก็คือการตัดไม้นั่นเองไป ตัดไม้ก่อนเลยไป หรือว่าคืนแรกเราจะสร้างบ้านเลยแบนคิดยังไงแบนคืนแรกมีของเพชรเลยไง อย่างนั้นในแบนเราเล่นแบบ speedrun เลย แบบ
ที่น่าสปีด
part 3จบมังกรอย่างนั้นไม่น่าได้น่าจะตายเยอะกว่าโอเคไปเราเล่นแบบปกติดีกว่าเนาะ เราน่าจะสร้าง
ตอนแรกหนูเข้าไปในป่าไม้ก่อน
สร้างบ้านสักหลังต่อก็มา ตอนนี้นะครับเจ๊ก็ iron
แต่ว่า
ขอ
ถ้ามันมีเหล็กนะมันสร้างไอรอนโกเลมได้นะ
เหล็กฟรีหน่อยนะ มันโอเคมาวันดี iron อ้าวตีไม่โดน มานี่มานี่มานี่ขี้
อย่าลืมขโมยเตียงนะ
ขี้ ขี้ขี้ โอ้โหมันอึดมาก ไม่ใช่กำลังขโมยเหล็กไฟอยู่ มันอึดจังเลยจัง กว่าจะตาย เหนื่อยเหนื่อย iron golem มันทำไมมันเหนื่อยอย่างนี้โอ้สามันพอดีเลย สวัสดี ว้าว อ๋อแผนที่คน เคมาเอา pickaxe
แต่อย่าลืมขโมยเตียงนะ
ขโมยไปแล้ว
นี่เตียงปกติ ทิ้งไปต้องเตียงทอง
ให้รู้ว่าใครใหญ่แถวนี้
เตียงปกติไม่ได้
3 2 1ต่อก็ตอนนี้นะครับไจ๋คิดว่านะไจ๋ก็น่าจะ ต้องไปลงเหมืองแล้วนะแถวหมู่บ้านมีเหมืองอยู่ไหม ไม่มีเลย <laughs> ไม่มีแม้แต่นิดเดียว
ตอนที่เดินทางมานะบ้านเห็นเหมือง
เห็นเหมืองใช่ ของรักของข้า
ของมันเหรอ
ว้าว Lord of the Ring Flower Forest
คืออะไร
ว้าวดีเยี่ยมเลยแถวนี้มีฟ้าตกนึกว่าตกเหมืองใหญ่ตรงนั้นใจเห็นเหมืองเยอะนั่นไงเจอแล้วก็เราน่าจะเจอเหมืองใหญ่แล้วนะครับน่าจะใหญ่อยู่มั้งนะ การที่ยากกว่าขุดแร่ก็คือการหาเหมืองนี่แหละครับยากกว่าขุดแร่อีกนะเนี่ยไป
เดี๋ยว
มา
คืนลุงเขาก่อนไปขโมย
เอาเตียงลงมาเหรอ
มา เรียกว่า
ฮะ
เอาไปเอาข้าวลงมา
อ๋อปลูกให้คืนใช่ไหมโอ้มืดมากมืดมากมืดมาก not โอ้โหทำไมทางเข้ามันเยอะมากเลยเนี่ย เมืองอะไรเนี่ย โอ้โห เป็นเมืองที่มีทางเข้าเนี่ย 37,900 300 ล้านทางเข้า เยอะจริงๆเยอะจริงๆทางเข้าเนี่ย โอ้โอ้ชีวิต
แต่มันใกล้มืดแล้วนะ
ฮันเน่ฮันเน่ฮันเน่ ฮันเน่ bye bye โอเคไปอู้หู เหมืองยังใหญ่เลย
โอ้โหอะไรฮะ
โอ้โหนี่มันอะไรกันครับนี่เหมืองอย่างใหญ่แต่ มานอนกันดีกว่า นอนดีกว่าเอาแบบนอน
มัน
นอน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  นอนนอนนอน is diamond เย่คัดต่อคัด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 
ของเก็บก่อน
คัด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  คัดคัด เหล็กเยอะมากบอกเลย
ไม่ในอุปกรณ์มาให้เลย หลอดอาหารด้วยพี่ไก่พี่ไก่ถ่ายดิถ่าย
3 2 1ต่อก็นะครับตอนนี้นะครับเจแปนโหลดอาหารหมด
แต่มีแครอทที่ขโมยมาค่ะ
เดี๋ยวพี่ใหญ่ไปเอาอาหารกันแป๊บนึง โอเคเราก็พอได้
เฮ้ รอแครอทโตหน่อยนะ
โอเคไปเดี๋ยวพี่ไจ๋ไปหยิบไปเอาโฮก่อนด้วยกันนะโอ้มีเหมืองใหญ่ เหมืองจิ๊กเจ๊กบิ๊กบิ๊ก เยอะมากทุกคนคือไจ๋เคยเจอครั้งหนึ่งทุกคนคือไจ๋เพิ่งมีของแหลกเองนะแล้วไจ๋มาส่องแถวๆหมู่บ้านแล้วไจ๋ขุดเหมืองดิ่งลงไปอ่ะแล้วไจ๋เจอ stronghold เหล็กเพิ่ม ชาวกล้วยชาวกังลาว
แบ่งกับปันด้วยนะครับชาวกล้วยชาวของเราครับ
โอเคได้เลยพี่ไจ๋เอาเหล็กคนเดียวก็พอ
เฮ้ยเจออาสลอด
ไหน
อาสลอดอยู่ตรงนี้ ลงไปดิ
เดี๋ยวมันมีอะไรอยู่ข้างใต้นี้อย่าบอกนะว่าอย่าบอกนะ นั่นอย่าว่าแล้วกอง spawn monster ต้องมีฟาร์ม บ๊อบบี้ เอาเรามีฟาร์มเลเวลแล้ว บ๊อบบี้หยุดนะโอ้ยไอ้บ๊อบบี้บ้าเอ้ยนี่ไงบ๊อบบี้บ้า แล้วได้แล้ว อ๋อลืมเปิดเสียงฮะ โอ้ยไอ้ซอมบี้บ้า โอ้ย ปักไฟดีกว่าปักไฟปักไฟ คือก็โอโนไปหนีไปหนีก่อนวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปวิ่ง Creeper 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 โอเคอูเกือบตาย
ไประเบิดไปแล้วใช่ไหม
เกือบเบิดเรียบร้อยแล้วเป็นมาโดนพี่ไจ๋เต็มตูดเลยโดนเต็มตูดเลยโดนเต็มตูดเลยเมื่อกี้ วิ่งลงมาแล้วโดนเลยอ่ะแล้วทำไม skin
อย่าแล้วไปทุบไปเลยกรงสปาวอ่ะ
ไม่
มันจะหยิบอาน
อย่าทุบ
มันจะไปหยิบอาน
อย่าทุบเด็ดขาดนะ
แล้วมันจะขึ้นไป
คนมาก่อนได้ก่อนคนมาก่อนได้ก่อน
ไม่เอาแต่นั้นมันต้องคนจะเอานะ
พี่ไจ๋เจอตั้งแต่แรกแล้ว
ไม่แต่นั้นมันจะ
แต่พี่ไจ๋เป็นคนเจอนะ
แต่นั้นมันอยากได้อะแล้วมันเป็นคนคิดก่อนว่าจะเอา
โอเคเรียบร้อยเอาอันม้ามาหนึ่งอันด้วยกันนะ โอเคเราได้อู้ว้าวได้แผ่นดิสมาด้วย โอ้ว้าวได้อันม้าเหล็กมาด้วย แผ่นดิสอีกละว้าย ไม่ อ๋อลืมโชคดีเนาะ save เอาไว้ก่อน โอเคแปนนอนนอนนอนแปนแปนนอนนอน ทุกคนจะแปน
ไร
มาดูนี่มานี่มานี่ละ
แล้วมันไปไม่ได้อ่ะ
มาดูว่าเราเจออะไร
เพชรใช่ไหม
1.17 ไง โค้งใหม่ 1.17 ไงแปน โอ้ย โอเคโอเค
ว้ายพี่ป่าเจียว
ว้าย ตกใจอะ ตกใจ
ไอโซนไอเด็กโซน
เด็กสน โอ้
ไอเด็กดื้อ
ย แหว่งเลยอ่ะ
เดมอน
โอ้ยอุตส่าห์เจอสักดีนึง
แหว่งเลย
โอเค แหว่งเลย ของเต็มตัวไปเอาไปเอาของมา
มีอะไรให้อ่ะ
นี่มีธนูให้ด้วยเอาไป
เอาเฮ้ยเอากระดูก
ตรงนี้มีทางอีกเหรอ ว้าวไปมา โอ
ใจโอ้โหเอ็งให้กระดูกข้า7
้
อัน
เออไงเอาไป
ข้างไหน
ว้าวทอง แกกแล้วนะไอ้สเกล
พอขุด
แกกแล้วโอ้
อุ้ยพอ
ยเฮ้ยแปนมาช่วยแปนมาช่วย โอ้แปนจะใช่ pickaxe ทอง
ใจ
I'm so ดีแอน
ใจ
จะตายเหมือนกัน
ออกมาเลย
ไม่ตายก็ตอนนี้นะครับไจ๋เจอเพชรแล้ว
พี่ไจ๋นะมันตายแล้วมันหาหมู่บ้านไม่เจอ
แล้วก็พร้อมกับ deepslate จำนวนมาก ว้าว ว้าวอี diamond วู lapis ตอนนั้นพี่ไจ๋เจอ lapis แล้วก็เจอ diamond เลย nice จริงๆ เดี๋ยวก่อนนะอันนี้มีกี่เม็ดครับ เอาขุดก่อน1 เม็ดอย่าบอกนะว่า นั่นไง1 เม็ด1 เม็ด
สมน้ำหน้า
แต่ก็ถือว่า มีความสำเร็จนะ เนี่ยคืนที่3ที่4เองเราเจอเพชรตั้ง1 เม็ดแน่ ก็ถือว่าเป็นโชคที่โคตรดีแล้วนะครับทุกคนนะที่เราได้เพชรมาเป็นจำนวน1 เม็ดนั่นเองวู้ฮู้ ทิ้งของไรประโยชน์ก่อน <laughs> เอาไป โอเคไป lapis มี lapis ตรงนี้ โอเคไป ลืมกดโชว์พิกัด
เอ็งเคจีของข้าหาเธอไม่เจอ
ก็ตอนนี้นะครับไจ๋ก็ รอเจแปนนะครับมาตั้งนานแล้วแต่ไจ๋ก็อยู่ตรงนี้ไปตั้งนาน เดี๋ยว เพชรอีกก้อนหนึ่ง โอ้
แอบเป็ดใช่ไหม
ไม่ได้เสกข้าไม่ได้เสกข้าไม่ได้เสกข้าพูดจริงเลย โอ้1 เม็ดเหมือนเดิม <laughs> เป็นอะไรกับ1 เม็ดเนี่ย โอ้ย1 เม็ดตลอดเลย โอ้ no no nothing not
น่าดู
no no ความสำเร็จมากนั่นเองนะครับก็สามารถได้เพชรมาแล้วนั่นเองนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ